สวัสดีเพื่อนพ้องในน้องพี่ระหอรัรกบพวกับผมกับ k ิ n ง r ราแหลกอ่ครับผมนี่คือยี่สำหรับเกมนั้นเลยสุดเทพมาใหม่นะคือถ้าคุณเนีกลังตามหาเกมมาใหม่หรือว่าอยากได้เกมมาใหม่เข้าเครื่องแล้วก็ดูเกมจากคลิปไมได้เลยนะโอเคเกมในคลิปนี้จะมีเกมอะไรกันบ้างก็มาด,ดูแล้วผมโอเค let's g เกมระดับที่20 t o t a l a s s a u l t z o ส b i e m a s s า c r สำหรับใครที่ชอบในเกมแนวอชรอดแนวอชรอดจากปีด็บสมบี้หรือว่าถ้าคุณเนี่ยอยากได้เกมมันยังปืน,ม,นมันก็นี่แล้วก็ผมซึ่งเกมเนี่คือต้องบอกกัว่าเ,าเราไม่ใคร่เกมแนวพันดานนะจะมีดานให้เราเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆแล้วก็ผมซึ่งแน่นอนแต่ละดานเนี่ยคือเราต้องอาชรอดจากฝูงปีด็บสมบี้ให้ได้นะคือไม่ได้มีแค่สมบี้แบบเดียวที่เข้ามาหาเราแล้วก็มาจมตีเราไม่ใช่อย่างนั้นก็ผมสมบี้บางตัวอาจจะมีสกิลด้วย,ยเช่นปาพวกถังระเบิดอะไรมาอะไรเงี้ยคือเราต้อง สมบีโรบอทเยอะมากกันนี่แหลอย่างนี้นะคือเราต้องเอาชาร์ลอทให้ได้ก็ผมเพื่อที่เราจะได้ปล,ลดล็อกด่านต่อไปด้วยคือแน่นอนว่าเกมนี่คือต้องบอกกัน,นว่าไม่ต้องเสียดเเล่นได้เนี่ยเพราะว่าเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยเพราะนั่นสำหรับใครบอกเนี่ยจะได้เก็บมันสักเกมที่เอาเล่นตอน,นมือเมเน็ตก็นี่เลยก็ผมเป็นเกมเอาชาร์ลอทที่มันมากๆเลยนะ เกมันัดที่สิบเก้าทรลสําหรับใครที่ชอบไปเกมในแข่งรถมากกว่าก็หนีแล้วก็ผมต้องบอกในเกมนี่คือภาพสวยอลังการงานสร้างมากๆเลยนะคือต้องบอกว่าในเดิมทีในเกมเนี่ยมาจะเป็นฟอร์มอื่นมากคองก็ผมซึ่งในตอนเกมนี่คือไปเกมในแข่งรถนะคือไม่ใช่แค่เราต้องเข้าเส้นชัยอย่างเดียวแต่ว่าเกมเนี่ยจะมีพวกกันชนแหลกรืออะไรอย่างงี้คือมันมากๆแล้วก็ผมแบบระเบิดต้มตามอะไรอย่างงี้นะเพราะฉะนั้นสำหรับใครผมเนี่ยอยากได้เกมในแข่งรถก็จริงแต่ว่าอยากได้เกมแบบมันๆเลยก็หนีแล้วก็ผมในเกมคือภาพสวยหลังการงานสร้างมากๆเลยนะกมีห้ล าให้เราเด็กแข่งกันด้วยนะซึ่งเราบอกว่าในเกมนี่คือบน PC เนี่ยคือเจ็บมากๆเลยแต่ว่าตอนนี้กลับพัฒนาบนมือถือนะไปเก็บออนไลน์ต้องใช่ไหมครับผมเกมมาดับได้สิบแปดได้โชว์ Survival of Samurai ก็ผมถ้าใครบอกว่านี่ชอบซามูไรามากกว่าก็นี่แล้วก็ผมอยากซสรมทรัพย์วิถีซามูไรก็นี่เลยซึ่งเกมนี้เป็นเกมแนวชโร่สไตล์ซามูไรก็ผมแน่นอนเราสามารถหาของและสร้างบ้านต่างๆได้นะคือเราต้องเอาโชว์ในยุคเก่าก็ผมที่เป็นเกมใหม่ที่น่าสนใจมากเลยนะ่ยสำหรับใครชอบซามูไรยอยู่แล้วก็นี่เเลลยผมไปก็ออนนนน์้ง้งดว เกมมาดาพิซิบเจ็ด Survival and Rise Being Alive ก็ผมถ้าคุณเนี่ยชอบเล่นเกมแนวเอาชีรอดอยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกคือหลายๆเกมเอาชีรอดนะครับไม่คิดเดียวมาอาจจะเงาไปใช่ไหมไม่ต้องกังวลเลยก็ผมเพราะว่าเกมนี้เราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะแถมเรางสามารถขี่และเราสามารถเลด้วยก็ผมซึ่งในเกมเนี่คือแน่นอนเราสามารถสร้างบ้านครับหอระต่างได้คืออลังการมากๆเลยนะเราต้องต่อสู้กับบอสต่างๆด้วยและเราต้องระวังผู้เล่นเดีวยวกันด้วยนะสําหรับใครชอบเล่นเกมเอาชีรอดที่เราสามารถเล่นคิดเดียวก็มันเล่นกับเพื่อนก็ได้ด้วยก็นี่ลผม เกมมันดับปี City of Outlaws ถ้าคุณบอกว่าเนี่ยในชีวิตจริงเนี่ยคือผมเป็นคนดีมากสร้างความดีรอนกับใครอยู่แล้วแต่ว่าในเกมเนี่ยยังไม่เติกลฟ์ส์เกมนี่แล้ครับผมซึ่งในเกมนี่คือดินแดนไร้หมายเนี่ยนะนี่ชื่อเกมเลยนะซึ่งคุณสามารถใช้ชีวิตตามแบบตามสล์ที่คุณอยากทำได้เลยครับผมไม่ต้องกังวลเรื่องอะไรเลยซึ่งเกมนี่คือเป็นเกมภาษาไทยด้วยคือเราสามารถเล่นตามแด่เรื่องได้นะแบบค่อนข้างกว้างใหญ่ก็ผมตัวละครเยอะอีกด้วยซึ่งเกมนี่เป็นเกมภาษาไทยยางที่บอกนะคือในเกมเราสามารถทำอะไรก็ตามที่เราอยากทำได้เลยครับผมเป็นเกมต่่ออออสู้้มมมันนนบงาากกเเถชืืรใค เข้มข้นมากๆเลยนะเราไปค่ายเกมเราส่งครามแก๊งเลยก็ว่าได้ก็ผมตั้งเล่นมากๆเลยในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ตัวฉนันเองก็ผม เกมมาน,นัดที่15บห i าเอ solation ัก็ผมถ้าคุณในชอบเลยเกมแนวเอเลียนหรือว่าอยากได้เกมมาสยองขวัญก็นี่แล้วก็ผมก็บอกเ่าเกมนี่คือได้รับแรงบนันดาลใจมาจากหนังด้วยนะสำหรับใครที่ชอบเอเลียนหรือว่าเป็นสาวกเอเลียนอยู่แล้วก็นีแล,นแล้วก็ผมซึ่งในเกมนี่คือเราไปไแค่เกมแนวฉรอดคือเราเนี่ยต้องเอาชอรอดจากเหล่าเอเลียนต่างๆมากมายแล้วก็ผมเราต้องซอดด่อนหรือว่าวิ่งหนีต่างๆคือเราต้องทำทุกวิถีทางเนี่ยทำให้เราเนี่ยเอาชอรอดให้ได้ก็ผมแน,น่นอนก็จะมีผู้เอเลียนต่างๆมากมายที่คอยตามล่าเราอะไรเงี้ยนะซึ่งถ้าคุณใน นี่นะครัวก็ผมต้องบอกว่าภายในเกมนี่คือกราฟิกเนี่ยคืออลังการมากๆเลยนะคือน่าเล่นมากๆเลยก็ผมเกมนี้ยังเป็นเกมออฟไลน์ด้วยไม่ต้องใช้ไหนเล่นได้นะแต่ว่าเกมนี้ต้องเสียงกันในการซื้อก็ผม เกมมันัปีบส4 Lost Future ก็ผมคือถ้าคุณเนี่ยชอบเล่นเกมแนวชรอดที่มีระบบครบเครื่องแล้วก็ภาพสวยลังการก็นี่นะก็ผมต่อมานี่เป็นเกมมาใหม่ที่น่าเล่นมากๆเลยนะคือแน่นอนเราต้องเอาชรอดจากเหล่าผิีสมบีก็ผมคือโลกของเราที่เราอยู่ในเกมนี่คือจะเต็มไปด้วยเหล่าผดีสมบีต่างๆมากมายเล่ยนะและสมบีในเกมคือโหดมากๆแล้วก็ผมระบบการต่อสู้ระบบการเพื่อนในเกมก็คือทำมาได้เจ๋งมากๆแล้วก็สมจริงมากๆเลยนะแน่นอนเราต้องต่อสู้กับเหล่าผดีสมบีโรบบอทต่างๆมากมายเลยแต่ยังไงก็ตามเกมนี่คือเป็นเกมแนวรอตาาห้เยง อาหารหรือว่าสามารถฟาร์มของต่างๆได้ตางแบบตามสายเกมไปชอรอดเลยแต่ว่าเกมนี่คือซอมบี้เนี่ยคือโหดมากเลยนะถ้าใครชอบในเกมต่อสู้กับไปดูซอมบี้ที่มันมันมันก็นี่แล้วก็ผมจะใครสนใจในเกมนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าคุณชอบในเกมแนวชอรอดที่เราต้องเอาชอรอตซอมบี้เนี่ยนี่นแล้วก็ผมเกมนี้คือน่าจะเหมาะกับคุณนะไปเก็บอาไลน์ตุ๊กชิ้นเด็กแล้วก็ผม เกมระดับที่ส3 t h i s m e n t a l คือถ้าคุณเนี่ยชอบในเกมแนวเชอร์รอแต่ว่าอยากได้เกมที่ผอนคล้ายวันอลกมากกว่าก็นี่แล้วก็ผมซึ่งเกมนี่คือเป็นเกมแนวเชอร์รอแบบ RPG นะคือแน่นอนคือคุณสามารถปลูกพืชรูปพักได้ถ้าคุณถามว่ามาปลูกได้ขนาดไหนกันเชี่ยวเกมนี่คือคุณสามารถทําฟาร์มได้เลยในเกมซึ่งถ้าคุณชอบในเกมแนวเชอร์รออยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมคือแน่นอนไม่ได้แค่เราต้องปลูกพักอย่างเดียวแต่ว่าในเกมนี้จจให้เราไปสำรวจเมืองต่างๆหรือว่าต่อสู้ได้ด้วยนซึ่งใเกมนเอะด้ คในเกมจะมีทั้งมันยนต์ด้วยนะซึ่งเกมนี่คือแม้จะผ่อนคลายก็ตามแต่ว่าเกมนี่คือบทกวีต่อสู้นี่คือมันดูเดือดมากเลยนะเล่นเยอะอีกด้วยคือในเกมเราสามารถต่อสู้แบบอลังการได้แล้วก็ผมต้องบอกว่าในเกมนี่คือเป็นเกมออนไลน์ด้วยไม่ต้องเสียในเต็นได้นะเอาเล่นตอนไม่ได้ได้ก็ผมเป็นเกมต้องเสียเงินในการซื้อในเกมนี้ เกมมาดับที่12 Mo องโมโต้ไมค์โปรบายเกมก็ผมคือถ้าคุณเนี่ยบอกว่านี่ไม่อยากได้เกมอื่นอยากได้เกมแนวขับรถาล้วก็หนีเลยก็ผมซึ่งในเกมเนี่ยคือจงมีรถหลากหลายคันรถหลากหลายรูปแบบให้คุณเนี่ยเลอกเล่นเลยนะซึ่งในเกมเนี่ยคือต้องบอกกระว่าคือคุณสามารถขับรถเล่นไปตามเมืองได้ก็ผมไปคนข้างกว้างใหญ่หรือว่าถ้าคุณบอกว่านี่อยากเล่นพันด่านมากกว่าเกมแล้วก็มีด่านให้คุณเล่นเหมือนกันนะต้องบอกในเกมเนี่ยคือภาพสวยลางการกันสร้างขึนมาแล้ก็ผมถ้าใครจะได้เกมแบบผ่อนคลายก็นี่เลยนะเป็นเกมขับรถที่มันมากๆเเที่จงกก็คือมคืากเลยที่เบ ได้เกมนะผ่อนคลายหรือว่าจะได้เกมนพันด่านก็นี่เลยครับผมเกมนี้ภาพค่อนข้างสวยนะที่สำคัญไอเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ด้วยเอาเล่นตอนไม่ได้ได้ก็ผม เกมมันระเบิด11วอลพันแมนเวอร์ก็ผมยินดีกับคุณด้วยเพราะว่าเกมตอนนี้สามารถเล่นได้แล้วก็ผมตอนนี้เปิดบริการแล้วนะซึ่งถ้าคุณเนี่ยดูอนิเมะอยู่แล้วแล้วก็ตามไปด้วยบอพันแมนอยู่แล้วต้องบอกกันนะว่าตัวละครจากในอนิเมะเนี่ยคือมาเต็มแล้วก็ผมซึ่งตัวละครแต่ละตัวคือสกิลเนี่ยอลังการมากๆเลยนะคือจะมีทั้งตัวประกอบต่างๆมากมายแล้วก็ผมจะมีตัวละครให้เราเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆคือจะมีตัวละครให้เราเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆเลยซึ่งตัวละครแต่ละตัวจะมีสกิลแตกต่างกันไปก็ผมะดนตัวท่าอน้เข้ม ใหญมากก็ผมเบอรด์ดูอนเเมะไปด้วยเลยเขาวาได้นะซึ่งถ้าคุณยังไม่ได้ดูบันพันแมนก็มาตามในเรื่องของเกมนี้ก็ได้เหมือนกันก็ผมจะมีพวกฉากกสิต่างๆคืออลังการม,มากเลยแต่เราสามารถมีส่วนรูปไปในเรื่องได้ด้วยเป็นไงเจ๋งใช่ไหมไม่ต้องคิดอะไรมากเลยถ้าชอบในเกมนในเรื่องหรือว่าไม่ต้องชอบก็ได้หรือว่าถ้าชอบในเกมต่อสู้แบบมันอลังการเลยก็มีแล้วก็ผมเกมนีคืออลังการมากๆเลยนะเกมาบ้นเกมรดัปีสิบ เดอร์บี้แมดเดสก็ผมถ้าใครชอบในเกมไนะขึงรถหรือว่าอยากได้เกมนะครับรถน้ำมันก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกว่าในเกมนี้คือน่าสนใจมากเลยนะคือแน่นอน,น,อนคือเราต้องเข้าเส้นชัยอยู่แล้วเพื่อแต่เราจะได้ที่หนึ่งใช่ไหมแต่ว่าเกมนี้ในระหว่างนั้นเนี่ยในระหว่างที่เรากำลังแข่งเนี่ยเราสามารถชนคนอื่นได้แบบหลายรูปแบบแล้วก็ผม <c oughs> คือไม่ต้องสนใจเส้นชัยก็ได้อะไรอย่างนี้นะคือเป็นเกมที่เล่นเอามันอย่างเดียวก็ได้ซึ่งนนอนเกมนี้คือจะมีรถหล,หลายคันให้เราเนี่ยเลือกใช้ก็ผมคือเราสามารถเลือกได้ตามแบบตามสไตล์ที่เราชอบเลยจริงถ้าคุณจะบอกว่าเนี่ยยยยยโอออออ้้้้้ช่่่่่่่่ววงนนนนนนนีีีีีีเเเเเเเไไไไมมมมคดดดราากกกทลลต็็แผ เกมนี้เป็นเกมที่ภาพสวยด้วยนะที่สำคัญเนี่ยเป็นเกมออฟไลน์ด้วยคือไม่ต้องเชนเด็เล่นได้นะสหรับใครชอบในเกมแของรถมันก็หนีแล้วก็ผมเป็นเกมออฟไลน์ไม่ต้องเชนเ็ตนะ เกมระดับพรีเก NBA Infinite ถ้าคุณเนี่ยชอบในเกมดนบาสอยู่แล้วหรือว่าตอนตามหาเกมนกีฬาส์เกมก็ไม่ยิ่แล้วก็ผมนี่เป็นเกมที่น่าสนใจมากเลยนะคือแน่นอนตัวละครเนี่ยคือเยอะมากๆก็ผมเราสามารถเลือกตัวละครที่เราชอบได้ก็ผมมีตัวละครที่เจ๋งทั้งนั้นเลยซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเกมดนบาสอยแล้วนะคือเราต้องแข่งขันกับฝ่ายตรงข้ามก็ผมต้องบอกในเกมนี่คือภาพสวยแล้วก็มีระบบครบเครื่องมากๆเลยนะตัดไพ่สนใจในเกมนี้เป็นเกมที่เจ๋งมากๆเลยเป็นเกมออนไลน์ต้องขึ้นแนะ เกมระดับที่8ว้าวสแตนเดร์เอ็กซ์็ผมถ้าคุณเนี่ยบอกว่าเนี่ยช่วงนี้คืออยากได้เกมมันๆมากกว่าก็นี่แล้วก็ผมต้องบอกว่าเกมนี่คือเป็นเกมสงครามที่อลังการมากๆเลยนะคือแน่นอนเป็นเกมสงครามที่มีระบบครบเครื่องมากๆแล้วก็ผมซึ่งไพโรเกมเนี่ยคือเจ๋งมากๆเลยนะคือคุณเนี่ยจะได้ขับรถถังแล้วก็เครื่องบินรบไปดูแม้กระทั่งเรือรบต่างๆมากมายแล้วก็ผมคือเราสามารถเล่นได้ตามแบบตามสไตล์ที่เราชอบเลยนะนี่เป็นเกมสงครามที่ภาพสวยอลังการมากๆเลยนะคือถ้าคุณเนี่ยจะได้เกมสงครามที่มีระบบครบเครื่องก็นี่แล้วก็ผมติดเครื่องไว้ได้นะ คือ,อยางได้บอกเกมเลยคือจะมีลูกเล่นต่างมากมายให้เราเล่นมากๆเลยที่สําคัญเนี่ยคือจะมีหลากหลายแผ่นที่จะมีหลากหลายด่านออกมากแล้วครับผมถ้าด้เกมมัยิงปืนมันมันก็นี่เลยนะคือจะมีอะไรให้เราทำเนี่ยคือเยอะมากๆครับผมสนนินอนเกม,มนีคือเราสามารถถล่มได้กับคนอื่นอะไรอย่างนี้นะเป็นเกมที่เจ๋งมากๆเลยสำหรับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องเชื่อเน้นะเจ๋งมากๆเลยครับผม เกมมาดพรี s จตแอสซินครดิตก็ผมถ้าคุณเนี่ยเป็นสาวกของแอสซินอยู่แล้วก็หนีแล้วก็ผมเกมแอสซินเนี่ยเราจะลงบนมือถือแล้วนะซึ่งแน่นอนเกมนี่คือเราต้องทาตามภารกิจต่างๆมากมายแล้วผมสไตล์นักฆ่าอะไรงี้นะคือต้องบอกว่าเกมนี่คือภาพสวยแล้วเอาเรื่องหอือนกันนะคือแน่นอนจะมีอะไรหลากหลายอย่างให้เราเด้ทำมากมายแล้วก็ผมไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องภารกิจต่างๆแล้วก็แม้กระทั่งเกมนี่คือจะมีสกิลให้เราได้ใช้ยก็ผมจะมีอาวุธหรือว่าเรื่องต่างๆมากมายเลยนะถ้าใครชอบในเกมนักฆ่าหรือว่าอออออยาากกกกกได้้้้เเมมมมตต่่่สู็นีลครบผงวื เยอะแล้วก็หมายป่นข้างกว้างใจเนยนะสำหรับใครชอบไปเกมบราจนภัยรู้ว่าอย่าได้เกมบรรณค่าอยู่แล้วก็นี่แล้วก็ผมไปเกมออนไลน์ต้องเช่นเะดินนะฉากกระสีเดนียวราฉากต่อสู้เนี่ยคือเท่ระเบิดแล้วก็มันดกเดือดมากๆเลย เกมมานาปี้ 6, ดริฟทอปียก็ผมถ้าคุูน่กลังตามหาเกมแนวชรอแล้วบอกวาเนียจะได้เกมแนวชรอมาใหม่ก็นี่แล้วก็ผมซึ่งบอกว่าได้ไปเกมเอาชรอที่อลังการมากๆไอเกมนึงนะคือแนนอนเกมนี่คือเราสามารถสร้างบ้านครับของหนาต่างได้ก็ผมคือเราสามารถฟาร์มของตามแบบตามสไตล์ที่เราต้องการได้เลยที่สําคัญเนี่ยจะมีของให้เราสร้างหรือวจะมีของให้เราคราบเนี่ยคือเยอะมากๆแล้วก็ผมอย่างที่บอกเกมนี่คือไปเกมแนวชรอคือมมนใช่แค่เราต้องสร้างบ้านหรือเราฟาร์มของอย่างเดียวนะคือเราก็ต้องเอาชรอดให้ด้วยก็ผมซึ่งในเกมนี้จะ ก็ผมคือเราก็ต้องต่อสู้แล้วก็เอาเชลโรธให้ได้อะไรงี้นะภายในเกมเนี่ยคือจะมีลูกเล่นเยอะมากๆแล้วก็ผมภาพก็สวยด้วยนะสับใครชอบไปเกมเนาเชลโรธแนวสไตล์ล้ำยุคก,ก็หนี่เลยก็ผมอาวุธเนี่ยคือเยอะมากๆเลยสับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออนไลน์ต้องเฉล็ดน,นะ เกมมนาปบห้าฮอกกี้ออลสตาร์สองพับก็ผมคือถ้าคุณไนชอบในเกมนักกีฬาหรือว่าอยากได้เกมในเช่นเล่นเพลินก็นี่เลยก็ผมซึ่งสำหรับใครที่ชอบฮอกกี้อยู่แล้วก็นี่เลยก็ผมซึ่งถ้าพูดถึงเกมฮอกกี้นี่เป็นเกมที่ท็อปคลาสมากๆแล้วก,ก,ก็ผมคือทำม,มาได้เจ๋งมากๆเลยนะคือต้องบอกเลยกีฬาฮอกกี้เป็นกีฬาที่มันมากๆอีกกีฬาหนึ่งนะสำหรับใครสนใจในเกมนี้แน่นอนคุณสามารถเล่นตอนออฟไลน์ได้นะคือไม่ต้องใช้หเล่นได้ก็ผม เกมอันดับปี4 Bug Heroes Tower Defense ก็ผมคือถ้าคุณในชอบในเกมมาต่อสู้หรือว่าอยากด้เกมมาวางแผนก็นี่แล้วก็ผมซึ่งในเกมนี่คือเราต้องต่อสู้แล้วก็วางแผนแล้ววางป้อปะการต่างๆมากมายเลยนะตัวละครก็เยอะด้วยที่สําคัญในเกมนี้จะมีสกิลต่างๆมากมายให้เราเลือกใช้ด้วยนะสับค่สนใจในเกมนี้เป็นเกมออปไลน์ไม่ต้องเสียเลยครผม เกมมันดับปี่สามเทอร์เบิทอร์นาโดก็ผมคือถ้าคุณเนี่ยจะได้เกมในแข่งรถที่มันมันซะเกมแล้วก็ภาพสุดจัดจ้านแบบอลังการเลยก็นี่นะก็ผมนี่คืองานภาพในเกมเลยนะคือต้องบอกเกมเนี่ยคือไม่ว่าจะเป็นงานเงาหรือว่ากราฟิกในเกมเนี่ยคือทำมาได้เจ๋งแล้วก็สมจริงมากๆเลยนะคือถ้าคุณเนี่ยจะได้เกมแข่งรถที่มันมันซะเกมก็นี่แล้วก็ผมคือต้องบอกว่าแบบเกมนี้คือคุณข้างกว้างใหญ่เลยนะคือเราไม่จะเป็นต้องเข้ามาในบทนั้นมดนี้เพื่อเราจะได้แข่งแต่ว่าเกมนี้คุณเข้ามาในเกมนี้ก็สามารถขับรถเล่นไปตามเมืองได้เลยะคือจมพวก เอกไว้ต่งตางๆมากมายแล้วผมแต่ว่าหนึ่งในนั้นก็จะมีตำรวจด้วยนะคือคุณก็ต้องหนีเอาเชลโรดให้ได้อะไรงเงี้ยระวังไม่ถูกจับอะไรอย่างนี้นที่นนอนเกมนี่คือเราสามารถเล่นตามแบบตามสไตล์ที่เราต้องการได้ด้วย,วยับผมไม่ต้องแข่งกับใครก็ได้ขาบร่อเฉียวเฉียวก็ได้นะถับใครสนใจในเกมนี้เป็นเกมออฟไลน์ด้วยับผมไม่ต้องเชนไหนเล่นได้เกมนี้ เกมมนาปี่สอง a r Wars Hunter นรก็ผมคือถ้าคุณอนะยากจะได้เกมมายิงปืนหรือว่าอยากจะได้เกม t p s ีเอ่เกมก็นี่แล้วก็ผมคือเกมยิงปืนเนะี่ยคุณก็น่าจะเห็นว่ามันจะมีความคล้ายกันในหลายเรื่องใช่ไหมถึงแม้หลายเกมที่ทําออกมาได้คล้ายกันแต่ก็ยังมันอยู่ดีใช่ไหมแต่ว่าถ้าคุณเนี่ยชอบ Star Wars อยู่แล้วเราก็อยากด้เกมยิงปืนด้วยก็นี่แล้วก็ผมซึ่งในเกมนี่คือจะมีให้เราเนี่ยใช้ดาบ Star Wars หรือว่าดาบเลเซอร์ด้วยนะเราสามารถฟา,า,าถดไปกับศัตรูได้แบบประลางการเลยก็ผมคือแน่นอนเกมนี่คือจะม จะเป็นตัวละครที่คุณชอบมากๆอะไรเงี้ก็สามารถเลือกมาเล่นได้นะซึ่งตัวละครที่เลือกมาจะมีสกิลเฉพาะด้วยนะคือเจ๋งมากๆแล้วก็ผมแต่ละตัวเนี่ยจะมีสกิลเฉพาะแล้วก็จะมีท่าไม่ตายด้วยเราสามารถเล่นได้ตามแบบตามไซล์แต่ร้องการแล้วก็ผมถ้าใครชอบไปนเกมมาต่อสู้หรือว่าอยากได้เกมมา TPS ก็นี่เลยซึ่งเกมแน่นอนเราสามารถเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้ด้วยนะมีตัวละครแถวเล่นเนี่ยคือเยอะมากๆก็ผมสับใครชอบ Star War s อยู่แล้วก็นี่เลยเป็นเกมออนไลน์ตน้องเนะเนะภาพสวยมา,มากเลยเกมนี้เกมมันับที่หนึ่ง เดดบล o อตซิวเวอร์ก็ผมคือถ้าคุณเนี่ยจะได้เกมแนวชรอดแต่บอกว่านี่ช่วงนี้เน็ตไม่ค่อยดีจะไ,ได้เกมแนชวชรอดที่เอา,าเล่นตอนไม่ดไ,ได้ก็ <c oughs> นี่เป็นหนึ่งในเกมที่เราสามารถเล่นตอนเด็ดไม่แรงได้นี่คือมันมันไม่ใช่เกมออฟไลน์ในเกมนี้แต่คุณสามารถเล่นตอนที่เน็ตไม่เสถียรได้ก็ผมมันใช้นได้เดียวก็สามารถเล่นได้แล้วนะซึ่งในเกมนี่คือเป็นเกมแนวชรอดต้องบอกเ่าเกมนี้คือภาพสุดจ้านพอสมควรนะคือจะมีประกิจต่างๆมากมายให้เราได้ทำด้วยซึ่งเกมนี่คือเป็นเกมแนวชรอดคือเราเลยต้องเอาชรอดอยู่แล้้วคืออออเเเรราาาาตงชดจกปิมมีบผ มีหลากหลายสถานที่ที่เราเนี่ยต้องไปเก็บของหรือว่าอาจจะต้องทําตามภารกิจอะไรงนี้นะคือแต่ละพื้นที่ที่ไปเนี่ยคือจะมีเหล่าผดิบสมบี้ต่างๆเยอะมากๆเลยนะคือแน่นอนเราก็ต้องเอาชอรอดเห้ได้ก็ผมส่วนใครชอบในเกมเอาชอรอดจะฟูมดิบสมบี้อยู่แล้วก็นี่แลวก็ผมเป็นเกมที่น่าสนใจมากเลยนะเป็นเกมออนไลน์ต้องเช้นเน็กเล่นนะแต่ไม่แรงก็เล่นได้ก็ผม โอเคคลิปไม่ต้องลาก,กันไปก่อนก็ผมมาเจอคลิปหน้านะคือถ้าคุณเนี่ยชอบเกมอะไรในคลิปนี้หรือว่าถ้าคุณบอกว่านี่อยากได้เกมแนวอื่นก็คุณสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะว่าอยากได้เกมอะไรแนวไหนอะไรอย่างนี้หรือว่าถ้าบอกว่านี่อย่างไรตอนนี้ตอนนี้เลยก็เดีย๋ยวจะมีคลิปขึ้นมาคือจะมีเกมนั้นนั้นอีกเพียบเลยก็ผมให้คุณเนี่ยสามารถเล่นได้นะเพียงแค่กดดูคลิปต่อไปก็ผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากที่กดเข้ามาดูนะชิคกี้พายแฟนใหม่กดดูคลิปต่อไปได้เลยแล้วเจอคลิปหน้านะ